คนให้เข้ากันจ้า แล้วก็จัดจานจ้าพี่น้อง แค่นี้ละจ้า ซุปปีใส่หัวหอย ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บแซ่บ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวรัดนึ่งเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าสิติดใจจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ละสิพามาซุปปีแล้วจ้าพี่น้อง ได้ปีมาหัวหนึ่งจ้า ซื้ออยู่ตลาดจ้าพี่น้อง ปีหัวละ 15 บาท แล้วก็หัวหอยจ้า หัวหอยก็ได้มาจากตลาดคือกัน เพิ่นแกะหัวมาให้เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เป็นหอยจูบหรือหอยขมเนี่ยล่ะจ้า มันเข้ากันที่สุดจ้ากับปี อันนี้เป็นอาหารอีสานโบราณจ้าพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด ซุปปีใส่หอยจ้า ซุปปีใส่หัวหอย ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อจ้า หัวหอยเฮาก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วจ้า ล้างเรียบร้อยแล้ว ยังแต่แกะหัวปีจ้าพี่น้อง เอาอันแดงๆ ออกเด้อจ้านี่ ปีก็สิ เอาอันแดงๆ นี่ออกเบิดจ้าพี่น้อง หัวบักใหญ่อยู่ แต่ว่าพอปาดมาแล้วได้หน่อยๆ เพิ่นว่าซุปหัวปีเข้ากันที่สุดเด้อจ้ากับหัวหอย แม่ลาวว่า อันนี้ก็เสียดาย เก็บไว้ อันแดงๆ บ่เอาจ้า มันแก่ ส่วนนี้จ้า เวลาตำมันค่อยตำง่ายจ้ะพี่น้อง นำปีกับหัวหอยใส่หม้อจ้า นำมาตั้งไฟจ้า เติมน้ำ ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้า เฮาสิต้มน้ำปลาร้า ต้มประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง พอปีเปื่อย พอเฮาตำแหลกจ้า หลังจากเฮาต้มสุกแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็ตักผักออกใส่ในจานไว้จ้า แยกปีกับหัวหอยออกมาจากน้ำต้ม นำหอมแดงมาตำจ้า ตามด้วยบักพริกป่นจ้าพี่น้อง เผ็ดตามใจชอบเจ้าของ นำหอยกับปีตำได้เลยจ้าพี่น้อง แหลกแล้วก็ปรุงรสจ้า ใส่ข้าวคั่วจ้า ผงนัวจ้าพี่น้อง ตำไปก่อนเด้อจ้า ปลาร้าทันได้ใส่ เพราะว่าเฮาใส่ในน้ำต้มแล้ว ถ้ามันบ่นัวเฮาค่อยเติมจ้าพี่น้อง ซิมรสจ้าพี่น้อง เติมปลาร้าอีกนิดนึงจ้า เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่น้ำต้มเด้อจ้าพี่น้อง หยอดจักหน่อยก็พอ บ่ได้ใส่น้ำต้ม อันต้มหัวปลีกับต้มหอยใส่ลงไปนำจ้า เฮาแยกออกมาเฉพาะเนื้อ มันก็เลยสิขาดความนัวไปจักหน่อย ขาดความเค็มไปจักหน่อยจ้า แต่ว่าเฮาตำแล้วเฮาต้องมาซิมเบิ่งซะก่อน ซิมรสเบิ่งอีกรอบจ้าพี่น้อง แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง เข้ากันอีหลีจ้า หัวปลีกับอันหัวหอย อาหารอีสานโบราณ ซุปปลีใส่หัวหอย สุดท้ายเฮาก็ใส่นี่จ้า ต้นหอมผักชี หรือสิต้นหอมอย่างเดียวก็ได้จ้า นี่รัดเอาต้นหอมที่ปลูกในบ้าน มันบ่ค่อยงามจ้า หน้าร้อน อากาศร้อนจัด ปลูกอิหยังก็บ่งาม คนให้เข้ากันจ้า แล้วก็จัดจานจ้าพี่น้อง แค่นี้ละจ้า ซุปปลีใส่หัวหอย ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ กินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวรัดนึ่งเรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าสิติดใจจ้า ซุปปลีซื่อๆก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า บัดนี้กินนำกันจ้า ซุปปลีใส่หัวหอยจ้าพี่น้อง เมนูนี่เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็แซ่บพร้อมจ้าพี่น้อง วัตถุดิบ อาหารอีสานบ้านๆจ้า มีแค่ปลีกับหัวหอย ถ้าแม่นอยู่สวนนี่บ่ได้ซื้อเด้อจ้าพี่น้อง ได้อีกหนึ่งเมนูที่ประหยัดจ้า ที่บ่ได้เสียเงิน พี่น้อง แมงวัน แมงวันหน้าร้อนก็หลายหลาย ยากแต่นำแมงวัน เฮ็ดคลิปก็ได้ อาหารเช้าของมื้อนี้ล่ะจ้า ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ แล้วก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้า พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บอีหลีจ้า เป็นวัตถุดิบที่ง่ายๆ บ่มีหยังมากมายแต่แซ่บจ้าพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บอีหลี เข้ากันที่สุดแล้วจ้า ซุปปีกับหัวหอย กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า ไปแล้วจ้า คลิปนี้จ้า สวัสดีจ้า แมงวันมาจ้าพี่น้อง